ถามคือสอนแบบวิทยาศาสตร์ แรงสปริงเกิดจากอะไร นี่คือถามการสอนแบบวิทยาศาสตร์ ถามการสอนแบบสเต็มคลิปหนีบกระดาษทำงานได้อย่างไร ไม่เหมือนกันนะ สปริงอยู่ไหน นี่ถามแบบวิทยาศาสตร์พอถามแบบวิศวกรรมศาสตร์เป็นสเต็ม ถามอีกอย่างหนึ่งคลิปหนีบกระดาษทำงานได้อย่างไรโอ้ยมีคำตอบเต็มไปหมดที่จะต้องเอามารวมหัวกันอธิบาย กระดาษไม่เลื่อนหลุดเพราะความฝืดแรงต้านทานการเคลื่อนที่หรือแรงหนีบเอ้าหงายมือคว่ำมือกำมือดีกว่าอันนี้ถามแบบสเต็มหงายมือความฝืดคว่ำมือแรงต้านการเคลื่อนที่กำมือแรงหนีบมันเหมือนเหมือนกันทั้งหมดนะมันคล้ายๆกันมันคือคือกันมันน่าจะถูกทั้งหมดแต่เวลาถามแบบสเต็มเราต้องต้อนต้อนทีละขั้นก่อนนะฮะอันนี้ขั้นที่หนึ่ง เอามือออกมา คำตอบคือ อ่าเพราะว่าอะไรครับเพราะว่ามันจะพาไปสู่คำถามที่สอง มันไปทีละขั้นจะเห็นว่าคำถามที่หนึ่งเนี่ยแรงต้านการเคลื่อนที่และคำถามที่สองแรงต้านการเคลื่อนที่เกิดจากมันจะต้อนไปทีละคำถามใช่ไหมแรงต้านการเคลื่อนที่เนี่ยเกิดจากอะไรหงายมือคว่ำมือกำมืออันนี้ไม่ยากแล้ว กำมือถูกต้อง เราจะเห็นว่าเวลาเราต้อนแบบสเต็มเนี่ยเราไม่ถามว่าสปริงอยู่ที่ไหนเราถามที่การทำงานของมัน มันทำงานได้ยังไงทำไมมันหนีบกระดาษได้อ๋อมันมีแรงต้านการเคลื่อนที่เราตั้งบันไดที่หนึ่งเพราะว่าอะไรอ่ะกระดาษไม่หลุดการที่กระดาษหลุดเพราะกระดาษมันเคลื่อนที่โอเคนะที่กระดาษมันไม่หลุดเพราะกระดาษไม่เคลื่อนที่ที่กระดาษไม่เคลื่อนที่เพราะมันมีแรงต้านการเคลื่อนที่ที่มีแรงต้านการเคลื่อนที่เพราะมีแรงหนีบกับความฝืดจะเห็นว่ามันเหตุเพราะเพราะเพราะไปเรื่อยๆนั้นการถามต้อนความคิดแบบสเต็มก็ถามไปที่ตัวฟังก์ชันว่าทำไมกระดาษไม่หลุดแน่นอนตอนนี้เนี่ยคุณครูต้องไล่เหตุผลได้เรียบร้อยว่ามันมีแรงต้านการเคลื่อนที่แรงต้านการเคลื่อนที่เกิดจากแรงหนีบและความฝืดถูกไหม แรงหนีบเกิดจากสปริงความฝืดเกิดจากผิวกระดาษแสดงว่าครูต้องรู้ทั้งหมดไงว่าที่คลิปมันหนีบกระดาษมันไม่หลุดเพราะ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 นั้นระบบคิดเหตุผลถ้าเผื่อว่ามันมีเต็มที่แล้วเนี่ยครูจะตั้งคำถามได้ไม่ยากรู้ขั้นตอนการตั้งได้ความฝืดเกิดจากก็จะไล่ไปเรื่อยๆก็จะเป็นวิทยาศาสตร์และแรงหนีบเกิดจากสปริงกับระยะอ้าทำไม กระดาษหนาๆจึงใช้คลิปแบบนี้ไม่ได้ต้องใช้คลิปแบบไอ้ดำๆแทนเนี่ยเพราะอะไรอ่ะโอ้ยเยอะมากเลยตอบแบบสเต็มกระดาษหนักมากสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานระหว่างกับกระดาษลวดไม่พอรับแรงเพราะมันหนักมากและมุมหนีบมันอ้าพอมุมหนีบมันอ้าการหนีบมันเป็นจุดมันไม่ได้เป็นแบนๆเพราะมันอ้าเห็นไหมเด็กก็จะเห็นในมิติของ engineering ว่าอ๋อมันหนักมันถ่วงมันอ้าจนกระทั่งพื้นที่บีบของมันเนี่ยมันไม่ได้ขนานในแนวราบอีกแล้วแต่ว่ามันอ้าหนีบเป็นมุม เขาจะเข้าใจ ในมิติของ engineering มากขึ้นนี่คือลักษณะการถามคือสอนที่จะให้นักเรียนเข้าสู่สเต็ม เราก็จะบอกว่า กระดาษไม่เลื่อนหลุดเพราะแรงต้านการเคลื่อนที่แรงต้านการเคลื่อนที่เกิดจาก ไล่ไปเรื่อยๆไล่ไปเรื่อยมันหากจะสอนสเต็มเนี่ยเราต้องรู้ความรู้อย่างเข้าใจในความเป็นเหตุเป็นผลแล้วเอามาเขียนผังเหตุผลเพื่อใส่ S และ M ในลูกศรเหล่านี้เนี่ยมีสมการหมดเลยนะครูจะต้องเขียนผังเหตุผลเอา S และ M มาใส่ในลูกศรเพื่อความเข้าใจพฤติกรรมทั้งหมดตัวอย่างเช่นจรวดขวดน้ำเพื่อจัดการพฤติกรรมให้ดีขึ้น Engineering Engineering มีหน้าที่จัดการพฤติกรรมให้มันเชื่อฟังเรา มันไม่เชื่อฟังเรา Engineer บอกเราพลาดไปแล้วเราสร้างรถมาแล้วเราเหยียบเบรกมันไม่เบรกให้เราเนี่ยเราบอกเราพลาดไปแล้วเหยียบเบรกก็คือเบรกเหยียบคันเร่งก็คือแซงได้ถ้าเกิดเหยียบคันเร่งแล้วมันอืดมันไม่แซงเราก็บอกมันพลาดไปแล้วชีวิตเราเห็นไหม เพื่อให้ได้เทคโนโลยีและนวัตกรรมเพราะฉะนั้นหากเราจะสอนสเต็มได้เราต้องรู้ความรู้อย่างเข้าใจและเข้าใจในความเป็นเหตุเป็นผลของมันเหมือนไอ้คลิปหนีบกระดาษง่ายๆนี่แหละสอนสเต็มแต่ว่าวิธีการสอนสเต็มครูต้องตั้งคำถามแบบแบบสเต็ม โอเคนะครับ